สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสูตรอยู่ใช่ไหมนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะ ลูกค้ามาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ เขาสั่งชาเย็น คนนี้เขากินหวาน เห็นไหม มาก็มีลูกค้าละ มีลูกค้าประจำเริ่มมีละ <laughs> รู้ไหมซอยที่มาดามเปิ้ลมาอยู่นี่เป็นซอยปราบเซียนมากเลยนะ จริงๆ เป็นอะไรที่ ท้าทายมากบอกตรง <laughs> อ่าคนนี้เขากินหวานก็จัดเต็มเลยนะจ๊ะ ถ้ากินหวานมัน หวานมัน จัดเลยจ้ะหวานมันใส่ลงไปเลย ร้านนี้จัดเต็มอยู่ละ นี่ไงไม่ได้ใช้ครีมเทียม แต่ใช้นมสดแทนสูตรร้านมาดามเปิ้ลเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้ใช้ครีมเทียมนะ หวานมันใช่ไหมคะเห็นน้องผู้หญิงสั่ง ห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อนะคะสำหรับชาเขียวนมสดปั่นเนาะแบบเป็นสูตรแก้วต่อแก้วมาดามเปิ้ลจะพาทำไม่ไม่ไม่รู้เมื่อกี้พูดไปถึงไหนแล้วจำไม่ได้เอาเป็นว่าวันนี้จะชวนชงชาเขียวปั่นโอเคมาเริ่มเลยแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะเริ่มจากให้เพื่อนๆนะคะล้างถุงกรองชาก่อนนะคะล้างด้วยน้ำร้อนนี่แหละนะ มือใหม่จ้ามือใหม่มือใหม่รู้หรือเปล่าว่าเวลาล้างถุงกรองชาล้างยังไงรู้ไหม ไม่เอาซันไลท์ไม่เอาแฟบเฟิบอะไรมาใส่ล้างซักไม่นะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องล้างกับน้ำร้อนแบบนี้ ล้างกับน้ำเปล่านี่แหละนะคะ ล้างเอากลิ่นเก่าออก ถ้าคุณเอาซันไลท์ใส่เอาแฟบอะไรใส่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะกินกาแฟกลิ่นแฟบกลิ่นซันไลท์ไปด้วยค่ะนะ อ่า เรียบร้อยสำหรับการล้างนะคะ ทีนี้ก็ เตรียมชงเลยค่ะ สำหรับชาเขียวปั่นนะคะ ร้านมาดามเปิ้ลใช้ ชาเขียวตามมือหนึ่งช้อน นะคะ แล้วก็ชาเขียวตามมังกรอีกหนึ่งช้อน เป็นรวมเป็นสองช้อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตร วุ่นวะวุ่นวายแป๊บหนึ่งนะ ใส่น้ำร้อนไปที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ฟึบ อ่าโอเค น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเทสลับไปสลับมานะคะ อ่าเราจะต้องเทสลับไปสลับมานะ หนึ่งลองหนึ่งครั้ง สองครั้ง ต่อให้มีลูกค้ามายืนรอเยอะๆ ถ้าชาของมาดามเปิ้ลหมดมาดามเปิ้ลก็จะยืนชักชาอย่างนี้จะไม่ปล่อยผ่านไปให้ลูกค้ากินแบบมักง่ายนะคะคือจะไม่ยอมแค่แบบแช่แช่ให้ลูกค้าแล้วก็ชงให้ลูกค้ากินมาดามเปิ้ลไม่ทำต่อให้ลูกค้ายืนรอมาดามก็จะต้องชักชา นะคะเพราะว่ามันสำคัญมาก ความเข้มข้นมันอยู่ตรงนี้แหละอ่าพอได้ที่แล้วนะคะ ก็บีบเอาน้ำชามันออกเลยค่ะ บีบออกเลย ทีนี้ก็เตรียมชงได้เลยค่ะ เมนูปั่นต้องจัดเต็มนะคะเพราะเราปั่นเอาน้ำแข็งละลายไปด้วยมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะมันใส่แบบจัดเต็มจริงๆนะจะบอกให้ <laughs> น้ำตาล สี่ช้อนโต๊ะตักขึ้นมาเลยค่ะสะบัดไม่ต้องสะบัดมากนะคะเพราะว่ามันปั่นนะ สองช้อน สามช้อนและสี่ช้อนโต๊ะ ซัดลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่ครีมเทียมลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆจัดเต็มบอกแล้วร้านเนี้ยเขาจัดเต็ม อืม คนเลยมาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ถ้ามดกัด อยู่ที่นี่นะจะบอกให้นะ คนเยอะ คนเยอะจริง แต่ปราบเซียนมาก <laughs> มาดามเปิ้ลต้องเจออะไรเยอะ ก็ไม่เป็นไร สู้ค่ะทนได้เสมอ อ่ะ คนคนคน เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะใส่ นมข้นลงไปที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ และนมข้นจืดลงไปที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ทีนี้ก็เตรียมปั่นได้เลยนะ อ่ามา ใส่น้ำแข็งพูนพูนแก้วขอเวลาตักน้ำแข็งแป๊บ ใส่น้ำแข็งลงไปพูนพูนแก้วนะคะ ขออีกนิดนึงเหอะ มา จัดเลยทีนี้ปั่นได้เลย เห็นไหม มองเห็นปะ ปั่นแต่เช้าวันนี้ เอ๊บมาเลยชาเขียวปั่นแก้วต่อแก้วใช่ไหม ใส่ลงไป พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ วันนี้มาทำในเช้าวันแม่นะเนี่ย <laughs> วันแม่ก็ไม่หยุดไม่หย่อนขายของมันไป เดี๋ยวค่อยไปหาแม่ เพื่อนๆหยุดหรือเปล่าเนี่ยวันแม่เนี่ย อ่า มา พร้อมเสิร์ฟ สำหรับ ชาเขียวแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ วันนี้มาชวนทำนี่เลยชาเขียวแก้วยี่สิบสองออนซ์เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะก็ยังไงก็เพื่อนๆอยากรู้สูตรไหนก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลแบบนี้นี่แหละนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกๆคนอย่างแน่นอนเลยค่ะลิ้นพันกันละวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ